ตอนนี้เราก็กำลังเดินกันไปที่ จุดปล่อยตัวนะครับ เดินกิโลนึง สบายๆ เป็นการวอร์ม
ของเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะคะจะอยู่ด้านหลังจอ แอล อี ดี ค่ะ ส่วนในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราได้สัญญาณเราก็จะเรียกนักวิ่งนะคะในระยะฟูลมาราธอนเข้าสู่ block start ของเรา เพราะว่าในสนามนี้เนี่ยเราจะได้เป็นหนึ่งคนที่ได้
The box start, and in a few minutes we are being being for the start point at the three A M right?
เป็นไงครับ
three A M.
เป้าหมาย
Thank you so much for waiting.
เป้าหมายวันนี้ชิวๆครับวันนี้ครับ
ชิวๆกินลมชมวิว
ชิวๆครับซ้อมมาดีมากครับ ชิว
เก็บไมล์ได้เท่าไหร่
เจอมาร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบสุดยอด
กันได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะ
นิว เป้าหมาย
เริ่มต้นสำหรับการปล่อยตัวนักวิ่งในระยะฟูลมาราธอนกันแล้วสำหรับสนาม
ตื่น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  เป้าหมาย
Korat marathon สองพันยี่สิบห้า Presented by บี
ครับ
วาย ดี ค่ะ
เอาละครับนักวิ่งทุกๆระยะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มต้นจากระยะแรกก่อนนะครับ
เอาถ่ายหน้ายาโมนิดนึง กี่ชั่วโมงดีครับ
วันนี้จะเอาสัก สามห้าศูนย์ครับ
สามห้าศูนย์ขอให้โชคดีนะครับ เอาเวลาเวลา
เวลาเอาสี่เอ้ยสามห้าศูนย์พอ
สามห้าศูนย์ หมอชิวๆหมอชิวๆ ผมก็สามห้าศูนย์นะครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนครับที่โรงเรียนบุญวัฒนาด้วยนะครับก็เป็นแชมป์ดีกรีระดับโลกเลยนะครับที่นี้มาร่วม เชียร์แล้วก็มีโชว์สวยสวยให้กับพี่นักวิ่งได้รับชมกันตลอดด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากเราจะได้กำลังใจได้รับฟังเสียงเพลงอันไพเราะแล้วนะคะ
ถ่ายวิดีโอนะครับ
เรายังได้เห็นฝีไม้ลายมือของลูกหลานชาวย่าเมืองย่าโมด้วยนะคะสำหรับน้องๆโรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวในตอนนี้เนี่ยต้องเรียนเชิญนักวิ่งทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในระยะฟูลมาราธอนเข้าสู่บล็อกสตาร์ทตอนนี้ได้เลยนะ
สู้ไหมครับ สู้นะครับ
ครับและเชิญนักวิ่ง elite ด้วยนะครับ Once again and all elite runners, so please proceed to the start right now.
โอเค
อากาศ
เชิญทุกท่านเลยนะครับเตรียมความพร้อมได้เลยเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราน่าจะเหลือเวลาสักประมาณสิบนาทีนะครับก่อนที่เราจะปล่อยตัวกันแล้วก็เน้นย้ำเลยว่าตลอดในเส้น
เย็นอยู่แต่ร้อน
คนคึกคักดีนะครับ
ทางการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเรามีการวัดระยะนะจากผู้ตรวจวัดสนามในระดับ
คึกคักดีนะครับ
A ด้วยและที่สำคัญนะครับได้รับการรับรองจาก World Athletics ให้เป็นสนามวิ่งมาราธอนใน
เวลา สามสี่ห้า
เป้าหมายเป้าหมาย
เป้าหมายสามสี่ห้าสนามนี้อากาศดีกว่าบางแสนเยอะนะ
มาตรฐานโลกก็อยากให้พี่นักวิ่งทุกท่านได้มั่นใจ
<laughs> คนละเรื่องครับ
สบายคนละเรื่องเลย
แล้วก็เส้นทางการวิ่งครับ
คนละเรื่องเลย
ใช่แล้วค่ะเนื่องจากในระยะฟูลมาราธอนแล้วก็ฮาล์ฟมาราธอนนะคะ
บางแสนนี่เหมือนไปทรมานตัวเอง
เรื่องของด้านความมั่นคงนะคะเราก็จะมีการปรับขึ้นมาเล็กน้อยในเรื่องของ
ไปฟังเขาเล่ามันไม่สะใจมันต้องไปเองครับ ต้องไปพิสูจน์เองหน่อย
คอนกรีตกี่กิโลบางแสน
เส้นกองบินหนึ่งค่ะแต่ว่าเรา
อะไรครับ
คอนกรีตกี่กิโล
ได้รับการปรับลดระยะ
คอนกรีตรอบไปสิบเจ็ดแล้วไปกลับว่าสิบเจ็ดโล
ตามมาตรฐานของมิสเตอร์
โอ้สามสิบกว่านะ
นะคะ
ใช่ครับ
ในผู้ตรวจวัดสนามระดับ
สามสิบกว่า
A นะคะจากสมาคมยกไม้ยกมือกัน
ครับ Okay, raise your hand and take a photo together. One, two, three. ว้าว
เวลาเท่าไหร่
ส่งพลังไปฮะ
เวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือประมาณห้า
สามสี่ห้า
นาทีสุดท้าย
แมท สามสี่ห้า
Seven five minutes แล้ว
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
for the full marathon going in. โอ้โหหรือว่าใครจะวิ่งไปแล้วก็เพลงกุหลาบไปด้วย เฮ้ยเพลงตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วแก้บนแก้บนอ่า
เวลาเท่าไหร่แมทเวลา ตั้งเป้าสามสี่ห้าสามสี่ห้านะโอเคโอเคสามสี่ห้า
ไม่ได้ฟังอะไรเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาวิ่งงานนี้แล้วเจอแฟนเนี่ยสามารถไปแก้บนได้นะอ่า
ตอนนี้เราจะได้ลุ้นกันว่าใครจะได้แก้บนเพราะว่าเราเหลือเวลาอีก สามสิบ วินาทีสุดท้ายไป
เอาละครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณแล้ว นักวิ่งทุกทุกคนครับกับ Full Marathon Korat marathon สองพันยี่สิบห้า Presented by บี วาย ดี และตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ สิบ วิสุดท้าย
นักวิ่งฟูลมาราธอนทุกคนเตรียมตัวรอฟังสัญญาณเช็คเชือกรองเท้าของคุณให้ดี
ten nine eight five four three two one.
อ๋อ สู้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 
โชคดีนะครับโชคดีนะครับ เต็มที่นะ
วิ่งให้สนุกปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เจอกันที่เส้นชัยนะคะทุกคน
โอ้โห อันนี้เป็นนักกีฬาจากไหนเนี่ย
บาดเจ็บใครบ้าง ไม่ฟังเสียง
แต่ว่าตลอดทางเส้นทางในการวิ่งของ
เก็บใครเก็บใคร
ก็จะได้เจอ
โอเค
กองเชียร์จากหลายโรงเรียนเลย
กิโลเมตรแรกนะครับ คุณตาสู้ๆครับ
อันนี้ที่สองครับ
อากาศก็ดีหัวใจสูง
ไม่ทันโต๊ะหลังก่อนได้นะคะ โต๊ะหลังน้ำเย็นเหมือนกันค่ะ
ใจสูงนิดหน่อยครับ ต้องคุมอยู่ที่ร้อย ห้าสิบบวกลบ บวกลบสาม กิโลเมตรที่เจ็ดแล้วนะครับ เลขสวยเจ็ดเจ็ดเจ็ด หัวใจยังสูงอยู่ ร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกโป่งสี่ชั่วโมง อยู่ด้านหน้า เพชรเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสามเจ็ด ขอบคุณครับ เห็นลูกโป่ง pacer สี่ชั่วโมง แวะข้างทางยิงกระต่าย แล้วก็ เห็น เทพนำทาง ยิงกระต่ายด้วยนะ ขอเสียงหน่อย กิโลเมตรที่เก้าแล้วครับ เทพนำทางแวะฉี่ข้างทาง ตามมาทัน เพราะไปเรื่อย เรามาถึง เส้นทางสามศูนย์สี่นะครับ ช่วงกิโลเมตรที่สิบ pacer สี่ชั่วโมง เกาะกันเป็นพวน นะ เราคุยกับ pacer หน่อยนะ Pacer สี่ชั่วโมง
กิโลติดห้าสามแปด
ห้าเท่าไหร่ครับ
เข้าเส้นชัยก่อนเวลา
โอเค
แปดวินาที
ครับ รักษา pace ได้ดีมากครับ
Checkpoint checkpoint
ขออนุญาตนะครับ ขอ โอ้ยหยิบไม่ทัน โอเค ขอบคุณครับ
เย็นครับน้ำเย็นครับ
ฮึบ
น้ำเย็นค่ะ
เทพนำทางกำลังกินน้ำ จะกินตอนไหน
น้ำไม่เย็นค่ะ น้ำไม่เย็น
โอ้ย ไม่เย็น โอเค ตอนนี้ก็ แยกสวนสัตว์แล้วนะครับ สู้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  รอหน่อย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  เพชรเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสามสี่
เหลือๆครับ
โอเค สู้ๆครับ
โอ้สุดยอด
ครับผม เนินสุดท้ายแล้วเนินสุดท้ายแล้ว
โค้ชของเราครับ ซ้อมดีเกิน ซ้อมเยอะไป ซ้อมเยอะไปเก็บ mileage เยอะไป ไม่ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องโยนทิ้งแล้วป สี่เนี่ยโยนทิ้งเลยดีกว่า
นี่ไม่ได้แล้วมั้ง
จริงพี่ผมบอกแล้วตอนแรกผม
มอบรางวัล
เชิญเลยครับนี่ถ่ายวิดีโอไว้ครับเนี่ย
Overall แล้วก็จะต่อที่ Overall ชาวไทย สิบ กิโลนะครับ
ครับผม
โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับคุณจีรศักดิ์ชื่นอารมณ์กรรมการผู้จัดการบริษัทเรเวออโตมอทีฟจำกัดครับ
โอ้โหตะคริวครับตะคริว
นักวิ่งทุกท่านที่ได้รับรางวัลแฟนซีนะครับและขอขอบคุณดร
ผมไม่เห็นพี่หมอ
ชาติป่าหวานด้วยนะครับหัวหน้าส่วนราชการ
พี่หมอไปหลบอยู่ไหนเอาแล้วเดย์ล่ะแซงพี่ตอนไหนพี่ก็
เนพาคุณตาไปแล้ว
จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็เดินทาง มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ นักวิ่งท่านใดที่ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวมารับรางวัลได้เลยอีก เล็กน้อยนะครับ age group สักประมาณ สามสี่ กรุ๊ปสุดท้ายนะครับแป๊บนึงนะครับ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะครับจะมีรถและหมายเลขนะครับในประเภทระยะบิบต่างๆของที่ท่านได้ฝากของไว้ท่านจะต้องรับของในจุดนี้เท่านั้นนะครับส่วนท่านใดจะขึ้นรถ
ยอด ประสบความสำเร็จกัน โอ้โห
shuttle bus กับ
โกงหรือเปล่าเนี่ย
มีสองสายนะครับสายหนึ่งจะไปที่เดอะโบโคราชอีกสายหนึ่งจะไปที่ลานย่าโมขึ้นได้ที่บุ่งคอฟฟี่เลยนะครับขึ้น
ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อะไรมาหรือเปล่า
แฟนบอกว่าถ้าไม่ได้ตุ๊กตาห้ามเข้าบ้าน
ได้ที่ บุ่งคอฟฟี่นะครับก็จะมีรถสองสายนะครับคอยบริการจนถึงเวลา
จริงเหรอ สุดยอด ขอเอาไปฝากกินฝากได้ไหม
สิบเอ็ดนาฬิกานะครับอันดับสี่ได้แก่คุณไวยสันสิริพานุรักษ์ครับเชิญเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ เจ็ดสิบบวกแล้วลง สี่สิบสองกิโลหรือว่าลงระยะ half นี่ลงระยะมาราธอนนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ยและอันดับสามได้แก่คุณสุประชัยวีระเบญจพลครับปรบมือดังๆเลยแข็งแรงและเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องขอเคล็ดลับความแข็งแรงแล้วนะครับเนี่ยว่าทำยังไงให้ลงสนามในระยะ สี่สิบสอง กิโลเมตรและเข้าเส้นชัย ก่อน cut off นี่สุดยอดเลยนะครับแสดงความยินดีมากๆครับขอบคุณนะครับ
มาตรฐานเดิมมาตรฐานเดิม
สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับ
ที่ห้ายังไม่มาเลย
ใช่ไหม
บอกไม่รอ
หัวใจขึ้นไหม หัวใจสูงไหมตอนออกตัว
อ๋อไม่สูง
ไม่สูงตะคริวกิน ถ้ากินยากันตะคริวก็สบายแล้ว
ลืมทำมา
ก็ตอนนี้ทีม เอส อาร์ บี ก็ นั่งสองแถวครับไม่ใช่ ดี เอ็น เอฟ นะครับนั่งสองแถวเนี่ย
รถแดงรถแดงบางแสน
ทุกคนต่าง ใช่ใช่ทุกคนต่างประสบความสำเร็จกันหมด
ดีเอ็ม นิวพีบีกัน
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงสามหนึ่งครับ
สามชั่วโมงสามหนึ่งคนที่สอง
สามสี่หกครับ
สามสี่หกคนที่สาม
สามห้าห้า
สามห้าคนนี้เหรอ ไม่น่าเชื่อ
นี่อันนี้ นี่สามเท่าไหร่
เท่าเท่าไอ้เท่านี้แหละ
เข้าเนอ่ะเนเข้าก่อน
เดี๋ยวนี้เข้าก่อน
เนเข้าก่อนหมอ
สามห้าแปดครับ
สามห้าแปด คุณตา
ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งโอ้โหนิวบีบีด้วยนี่ปาน
นี่ รางวัลคุณตา
รางวัลคุณตาโอ้โหสุดยอด
ที่ป่านเท่าไหร่เวลา
ยอด